ฟ้าครามสิ้นแล้ว
ฟ้าครามสิ้นแล้ว
ฟ้าเหลืองขึ้นแทน
ฟ้าเหลืองขึ้นแทน
แอน
ปีชวดนี่แหละ
ปีชวด
ใต้ฟ้ารุ่งเรือง
ได้ฟ้ารุ่ง
ฟ้าครามสิ้นแล้ว
ฟ้าครามสิ้นแล้ว
ฟ้าเหลืองขึ้นแทน
ฟ้าเหลืองขึ้นแทน
ปีชวดนี่แหละ
ปีชวดนี่แหละใต้ฟ้ารุ่งเรือง
เหล่าราษฎรผู้อดอยากหิวโหยหลายหมื่นคน ชูธงลุกขึ้นสู้ เดือนอ้ายคริสตศักราช 184 เกิดกบฏโพกผ้าเหลือง บุกสังหารปล้นเผาจวนขุนนาง ไฟสงครามลามไหม้ เพียง10 วันก็ขยายไปทั่ว สั่นสะเทือนถึงราชธานี
ขอเดชะฝ่าบาท พวกโจรมีมาก ทหารหลวงมีน้อย ควรให้แต่ละเมืองรับกำลังอาสาสมัครเถิดพระเจ้าค่ะ เอาตามท่านว่านั่นละ แต่ก็ต้องส่งนายพลนำทัพไปปราบด้วยนะพระเจ้าค่ะ อนุมัติ พระเจ้าค่ะ รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
มาแต่กระเจ้ายังขายไม่ได้นะ
ดูอะไรอ่ะ ประกาศอะไร ได้ไป
เดี๋ยวจะสะกดให้ฟังนะ
อ่าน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 
เล่าเอียนเจ้าเมืองอิวจิ๋วขอประกาศแก่ราษฎรทุกทิศว่าเหล่าโจรโพกผ้าเหลืองเป็นกบฏ
อ้าว
กำแหงหมิ่นพระบรมเดชานุภาพบัดนี้พวกมันรุกล้ำแดนอิวจิ๋วปล้นฆ่าราษฎร เพื่อเสริมการป้องกันรักษาเมืองฮ่องเต้ทรงมีพระราชโองการรับสมัครอาสาสมัครชายฉกรรจ์เข้าเป็นทหารอาสาปกป้องบ้านเมืองและราษฎร
ไม่ช่วยบ้านเมืองกลับมายืนถอนหายใจเฮ้อฮ่าฮ่า ไม่รู้ผู้ชายภาษาอะไรวะ แน่อีกแล้ว เฮ้ย
เปิดตลาดแล้ว
เออ